ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก Mild's Voice Channel นะคะ นิยุตาชะงักเมื่อเห็นผู้ชายร่างสูงยืนมองต้นไม้ใบเขียวที่ปลูกโชว์ไว้ในกระถางหน้าบ้าน หล่อนละล้าละลังว่าจะไปทักเขาดีไหม นายรูปหล่อจอมหญิงนั่นมาอีกแล้ว นิยุตาในตาพร่าไปเลยเมื่อเขาหันมายิ้มให้หล่อน หล่อนไม่เคยเห็นใครยิ้มได้สวยขนาดนี้เลย ทำเอาวงหน้าเข้ม ดวงตาคมลงมาจนถึงสันจมูกโด่ง และริมฝีปากได้รูปเหนือไรฟันขาวเรียงตัวสวยงาม หล่อนเปิดรอยยิ้มกว้างตอบรับเขาทันที มันเป็นไปโดยอัตโนมัติไม่ได้ตั้งใจ ไม่รู้ว่าเลือดแม่ค้าของหล่อนแรง หรือว่ารอยยิ้มเขาได้ใจหล่อนไปแล้ว ร้านเปิดหรือยัง เขามองเข้ามา ยังไม่เห็นมีลูกค้าสักคน เปิดแล้วค่ะ เชิญค่ะ หล่อนผลักประตูกระจกออกกว้าง เพื่อเปิดทางให้เขาก้าวเข้าไปภายในร้าน เขามองไปรอบร้าน กวาดสายตามองหาใครบางคน เชิญค่ะ จะรับอะไรดีคะวันนี้ ขอกาแฟก็แล้วกัน ได้ค่ะ หล่อนเดินแซงเขาไปที่เคาน์เตอร์ และจัดการเรื่องเครื่องดื่มที่เขาต้องการ มีกาแฟอะไรบ้าง เขาถามเหมือนชวนคุย ทำเอาหล่อนแปลกใจ ก็หล่อนจำได้ว่าเคยพยายามจะอธิบายให้เขาฟัง จะนำเสนอกาแฟหลากหลายชนิด แต่ว่าเขาไม่ยอมฟัง เขาทำท่ารำคาญจนหล่อนเคือง แล้ววันนี้มันเกิดอะไรขึ้น เขาอารมณ์ดีมาจากไหน อ๋อ มีเยอะค่ะ หล่อนนำเมนูอาบสีสวยสดใสมาให้เขาเลือก เขาเปิดดูผ่านๆ ดวงตายังคงสนใจมองไปที่เคาน์เตอร์และประตูหลังร้าน จนหล่อนต้องถาม จะเข้าห้องน้ำหรือคะ เปล่า เอ่อ วันนี้อยู่ร้านคนเดียวหรอ เขาถามถึงทวัลยา ค่ะ พี่วันไม่อยู่ไปธุระที่โรงเรียน โรงเรียน เขาทวนถาม พี่สาวเธอยังเรียนหนังสือไม่จบอีกหรอ จบแล้วค่ะ นิยุตาหัวเราะ แต่ว่าเธอไปรับออเดอร์ คือทางโรงเรียนจะจัดงาน อาจารย์ก็เลยโทรมาเรียกพี่วันไปช่วย อ๋อ จัดเลี้ยงนอกสถานที่ด้วย เขาเข้าใจ ในตาดำใหญ่มีประกายบางอย่าง ค่ะ พี่วันทำขนมเก่ง นอกจากขายในร้านแล้วก็ยังมีลูกค้าข้างนอกสั่งมาเรื่อยๆ ขอนามบัตรได้ไหม ได้ค่ะ นิยุตารีบไปหยิบมาให้ มันเป็นการ์ดของทางร้าน ไม่ได้พิมพ์ชื่อเจ้าของเอาไว้ นิยุตาก็เลยแอบใส่ชื่อตนเองพร้อมเบอร์โทรศัพท์ลงไป พี่สาวคุณชื่อนิยุตาเหรอ เขาถาม ไม่ใช่ค่ะ นิยุตาคือชื่อของนี้ หล่อนแนะนำตัวเองอย่างน่ารัก แต่พี่วันชื่อทวัลยา เขาพยักหน้ารับรู้ แล้วหย่อนนามบัตรลงไปในกระเป๋าเสื้อเชิ้ต คุณจะจัดงานเลี้ยงอะไรหรือคะ เอาไว้แล้วจะโทรมาบอก ว่าแต่กาแฟได้หรือยัง กาแฟ อ้อ หล่อนเปิดเมนูให้เขาดู นี้มีกาแฟดีๆจะแนะนำคุณค่ะ คุณลองดู เอากาแฟธรรมดา อะไรนะคะ หล่อนชะงักกึกกับคำสั่งของเขา กาแฟธรรมดา เขายืนยัน ขอเร็วหน่อยนะ ผมรีบ รีบ รีบหรือคะ หล่อนตามอารมณ์เขาไม่ทัน ครับรีบ คุณใส่แก้วพลาสติกมาก็ได้ เอาแบบเทคโฮมนะ ผมจะกลับไปกินที่บ้าน อ้อ เออ ค่ะ ค่ะ ตานี่บ้า คุ้มดีคุ้มร้ายหรือเปล่านะ ทำเอาหล่อนเอาใจไม่ถูกเลย แม้ เกือบจะชอบเขาอยู่แล้วเชียว เกลียดน้ำหน้าอีกแล้ว ท่ามกลางเสียงเพลงบรรเลงเบาๆ ผสมกับกลิ่นกรุ่นของกาแฟชั้นดี ทวัลยาต้องล้างมือจากหม้อต้มกาแฟ เมื่อมีเสียงโทรศัพท์เข้ามา หล่อนถามไถ่เขาด้วยอัธยาศัยอันดี สวัสดีค่ะ ร้านไม้ค่ะ มีอะไรจะให้รับใช้หรือเปล่าคะ ช่วยมาหาผมหน่อยได้ไหม คะ หล่อนส่งเสียงเป็นเชิงถาม ผมจะจัดงานต้องการสั่งขนม อ๋อ ได้ค่ะ มันเป็นงานปกติของหล่อนอยู่แล้ว คุณอยู่ที่ไหนคะ อยู่ที่บ้าน เขาบอกง่ายๆ คุณจะจัดงานเลี้ยงที่บ้านเหรอคะ หล่อนถามเอาความชัดเจน อยู่ตรงไหนคะ ถนนเส้นไหน เขาบอกไปหล่อนก็นึกออก เพราะว่ามันเป็นชุมชนใหญ่ อยู่ในแหล่งของผู้มีอันจะกิน หล่อนเองก็เคยไปส่งขนมแถวนั้นหลายครั้งแล้ว เข้าใจแล้วค่ะ คุณต้องการอะไรอีกไหมคะ ต้องการคุณ หล่อนถามถึงขนม แต่เขาเล่นตอบแบบนี้ ทำเอาหล่อนไปไม่ถูก มาคุยกันดีกว่า ผมไม่ค่อยรู้จักขนมมากมายอะไร อยากจะให้คุณแนะนำ อ๋อ ได้ค่ะ ฉันจะเข้าไปหาคุณพรุ่งนี้นะ เดี๋ยวนี้ เขาออกคำสั่ง ไม่ได้ค่ะ ตอนนี้ฉันไม่ว่าง ผมยินดีจะจ่ายค่าเสียเวลาให้คุณ เอาแล้วไง เจอเศรษฐีอีกแล้วไง ฉันไม่ได้อยู่ว่างนะคะ มีงานเต็มมือ ฉันต้องจัดคิวตามที่นัดมา มีคิวยาวเหรอ เขาจะถามทำไม แค่รอถึงพรุ่งนี้มันนานเกินไปหรือไง ก็มีค่ะ ตอนบ่ายก็มีนัดกับอีกคนนึง ลูกค้าหรือแฟน ลูกค้าสิคะ หล่อนว่าเขาซักถี่เกินไปแล้ว ผู้หญิงหรือผู้ชาย นี่คุณ หล่อนชักฉุน คุณจะโทรมาสั่งขนมหรือว่าสั่งอะไรกันแน่ คุณเป็นใครน่ะ เรารู้จักกันหรือเปล่า เขาเงียบไป หล่อนชักจะไม่อยากจะคุยด้วยแล้ว ถ้าพรุ่งนี้คุณรอไม่ได้ คุณก็สั่งเจ้าอื่นเถอะค่ะ ยังไม่ได้บอกว่ารอไม่ได้ งั้นก็ตามนี้ค่ะ พรุ่งนี้พบกัน หล่อนวางโทรศัพท์ลงแล้วถอนใจ หลากหลายลูกค้า หลากหลายอารมณ์จริงๆ ถึงหล่อนจะไม่อยากถือสา แต่ว่าบางทีก็หงุดหงิดใจ สวัสดีค่ะ หล่อนกล่าวทักทายลูกค้าสาว ที่ก้าวเข้ามาภายในร้านด้วยความเคยชิน แล้วหล่อนก็เงียบไป เมื่อเห็นใบหน้าของฝ่ายตรงข้ามชัดเจน จะรับอะไรดีคะ น้องสาวหล่อนเข้าไปต้อนรับ อ๋อ อยากได้กาแฟ กาแฟธรรมดาหรือเปล่า แฟนคุณชอบสั่งกาแฟธรรมดาไม่เอาอะไรพิเศษเลย เขามาที่นี่บ่อยเหรอ ค่ะ นิยุตาพยักหน้า เมื่อวานก็มา ทวารยาชะงักกึก แล้วก็นิ่งฟังต่ออย่างตั้งใจ จริงเหรอ ปกติเขาไม่ชอบทานของหวานนะ เขาไม่ได้สั่งของหวานค่ะ สั่งแต่กาแฟ เบธิตาหัวเราะ เขาเป็นคนแปลกๆ ใครไม่รักเขาจริง คงจะทนกับเขาไม่ไหว นิยุตานิ่ง มองเบธิตาด้วยสายตาอยากรู้อยากเห็น หล่อนคงอยากจะทราบว่า เรื่องที่พี่สาวเล่าเป็นความจริงหรือเปล่า น้องเป็นเจ้าของร้านเหรอ ใช่ค่ะ นิยุตามีหุ้นส่วนอยู่คนละครึ่งกับพี่สาว เพิ่งเปิดได้ไม่นานนี้เอง จัดร้านน่ารัก พี่เห็นแล้วยังชอบ งั้นคุณพี่กับแฟนก็มากันบ่อยๆสิ พี่น่ะมาได้ แต่ว่าเขาน่ะไม่รู้ ต้องแล้วแต่อารมณ์เขาด้วย ท่าทางจะเป็นคนเจ้าอารมณ์นะ อืม เขาเป็นคนใจร้อน อย่างนี้ก็แย่สิ ต้องคอยเอาใจเขาตลอด แล้วคุณพี่ไม่อึดอัดใจบ้างเลยหรือ คนเป็นแฟนกันละนะ อะไรทนได้ก็ทน ไม่อย่างนั้นก็ต้องเลิกกัน แต่ว่าเขาก็มีส่วนดีอยู่เหมือนกัน เขาเป็นคนโรแมนติกใจใหญ่ พี่ขออะไรเขาไม่ค่อยจะขัดหรอก เขาตามใจพี่หรือคะ ใช่จ้ะ เบธิตายิ้มอย่างภูมิใจ ไล่ตามองกระเป๋าหนังนาฬิกาเรือนงาม แล้วก็แหวนเพชรที่สวมใส่อยู่ที่นิ้ว นิยุตามองตาม นึกถึงฐานะของผู้ชาย และสิ่งที่เขาขัดใจอย่างรุนแรง ที่เอวบางของเบธิตายังคงเล็กกลมกลึง หล่อนคงจะไปกำจัดมารหัวขนออกแล้ว ในเมื่อเขาตามใจหล่อนขนาดนี้ หล่อนก็ควรจะตามใจเขาบ้าง จะได้คบกันนานๆ เฮ้อ นิยุตาได้ยินเสียงถอนใจดังจากพี่สาว ก็เลยหันไปมอง เธอช่วยดูร้านหน่อยนะ เดี๋ยวพี่จะออกไปทำธุระ ทวรยาหนีจากร้านไปดื้อๆซะงั้น ก้อนหินมองออกไปนอกรั้วอันลอยลายเถาไม้เลื้อย เห็นผู้หญิงคนหนึ่งกำลังยืนด้อมๆมองๆอยู่ข้างนอก เขาก็เลยเรียกเด็กรับใช้ให้หยุด โดยเขาจะเป็นผู้ไปเปิดประตูต้อนรับเอง ทวรยา ผู้หญิงที่นายกำลังรออยู่ สวัสดีค่ะ หล่อนยกมือไหว้เขาอย่างมีสัมมาคารวะ ฉันนัดคุณนิกเอาไว้ ครับ ก้อนหินเปิดประตูกว้าง สายตาเขากวาดมองหญิงสาวตั้งแต่ศีรษะลงมา ทวรยาสวยสง่า อยู่ในชุดเรียบๆ เรือนร่างหล่อนสูงโปร่ง แขนขาเรียวยาว ใบหน้ารูปไข่ ถึงแม้จะไม่สวยบาดตาเหมือนผู้หญิงอื่นที่ธนิกเคยควง แต่ก็ดูหวานอ่อนโยนละมุนตา คุณนิกอยู่ที่สระว่ายน้ำครับ ก้อนหินผายมือไปทางข้างบ้าน เชิญ ทวรยาเดินไปตามทางโรยกรวด บ้านที่นี่ถูกออกแบบตกแต่งดี ทั้งตัวอาคารสวยหรู และสวนเขียวๆรอบบ้านที่มีต้นไม้แปลกๆสารพัดชนิด ที่หล่อนไม่เคยพบเห็นมาก่อน หล่อนมองเพลินไปจนถึงสระน้ำ ทวรยาชะงักกับร่างที่กำลังว่ายน้ำไปตามทางยาวของสระ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เออ หล่อนหันรีหันขวาง เจ้าของบ้านพร้อมจะต้อนรับหล่อนหรือเปล่านั่น เขากำลังอยู่ในสถานที่ส่วนตัว พร้อมกับชุดว่ายน้ำซึ่งมีกางเกงเพียงตัวเดียว ปกปิดเรืองร่างสูงใหญ่นั่น เชิญครับ ไปนั่งที่โต๊ะข้างสระนั่นก็ได้ ร่มดี อ้อ เออ แต่ว่า หล่อนลังเล เดี๋ยวผมจะเอาน้ำมาให้ ไปเถอะครับ คุณนิกกำลังรอคุณอยู่ หล่อนเดินเก้ๆกังๆไปยังชุดสนามที่ว่า โต๊ะอันลอยตั้งอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่ริมสระ มีเก้าอี้สีขาวเข้าชุดกันสี่ตัว ตรงกลางโต๊ะมีต้นไม้ดัดขนาดเล็กรูปร่างน่ารักประดับเอาไว้ คุณนิกนี่หล่อนรู้จักหรือเปล่านะ หล่อนว่ารูปร่างเขาดูคุ้นๆตานะ หล่อนไม่กล้ามองเขาเต็มตา รู้สึกว่าเขาจะอยู่ในสภาพที่เป็นส่วนตัวเกินไป จนกระทั่งร่างสูงใหญ่ก้าวขึ้นมาจากสระ หล่อนก็มองต่ำ เห็นแต่ช่วงขายาวๆแข็งแรง ภายใต้กางเกงว่ายน้ำที่แนบสะโพกเพรียว เดินฉับๆตรงมา หล่อนมองเฉี่ยวไปเฉี่ยวมาหน้าหวาดเสียว แล้วก็ถอนใจออกมาอย่างโล่งอก เมื่อเขาตวัดเสื้อคลุมสีขาวขึ้นมาสวมทับ ทวารยาเงยหน้ามองเขาแล้วก็ชะงักกึก คุณนิก นายคนนั้น ใบหน้าเรียวหันมาทางหล่อนตรงๆ ดวงตาดำใหญ่ภายใต้แนวคิ้มเข้ม จ้องมองหล่อนอย่างพินิจพิจารณา ริมฝีปากได้รูปโค้งขึ้นเล็กน้อยเหมือนจะทักทาย ทวารยาพูดไม่ออก หน้าแดงหน้าซีดไปในคราวเดียวกัน มาตรงเวลาดี เขาหย่อนตัวลงนั่งบนเก้าอี้ตัวตรงกันข้ามกับหล่อน มองเห็นใบหน้าหล่อนได้อย่างชัดเจน ทานอะไรมาหรือยัง ไม่ หล่อนปฏิเสธคำแรก และรู้สึกว่ามันห้วนไปก็เลยเติมคำว่าค่ะ ไม่หิวหรือว่าไม่อยากทาน เขาหันไปมองบริวาร ซึ่งกำลังถือถาดใส่น้ำสีสวยเย็นเจี๊ยบมาเสิร์ฟให้ มีอะไรกินบ้าง เขาถามถึงอาหาร ทวารยาลอบมองเสี้ยวหน้าด้านข้างของเขา เห็นสันจมูกโด่งโค้งรับกับรูปเรียวปากสวย ไม่น่าเชื่อเลย ว่าปากแบบนี้จะพูดจาเชือดเฉือน ประหัตประหารใจใครต่อใครมามากแล้ว หล่อนไม่มีวันหลงคารมเขาเด็ดขาด หล่อนเตือนตัวเองเอาไว้อย่างหนัก อาหารว่างหรือว่าอาหารกลางวัน ขออาหารกลางวันเลยดีกว่ากำลังหิว ได้ครับ ก้อนหินโค้งรับทราบก่อนจะนำน้ำหวานมาเสิร์ฟให้หล่อน แล้วจะให้จัดชุดกลางวันไว้ที่ไหน จะกินข้างนอกตรงริมสระนี้หรือว่าในบ้านดี ธนิกหันมาถาม แต่ว่าหล่อนอ้าปากจะปฏิเสธ แต่ฉันไม่ ในบ้านก็แล้วกัน เขาสรุป เพิ่งขึ้นมาจากน้ำ เปียกมาลอกมาแลกเลย ขอไปอาบน้ำก่อนก็แล้วกัน คุณผู้หญิงคงไม่อยากคุยกับผมในสภาพนี้ หล่อนก็รู้สึกแบบนั้น แต่ไม่ใช่ว่าสภาพของเขาจะดูไม่ได้หรอกนะ ตรงกันข้าม หล่อนว่าเขาหล่อมากเลย หล่อแบบไม่ได้เสริมแต่ง เรือนผมดกดำของเขาเปียกลู่ไปตามรูปศีรษะโค้งทุย ใบหน้าเรียวรูปไข่ คมเข้มด้วยเครื่องหน้าธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นความเข้มของคิ้ว ดวงตา แนวขนตา หรือความสดใสจากเลือดฝาด ที่แสดงถึงสุขภาพพลานามัยที่ดี หล่อนไม่แปลกใจหรอกที่เบธิตาจะใจอ่อนกับเขา ถึงแม้ตัวหล่อนเองก็อาจจะพลาดได้ทุกเมื่อ ไปเปิดแอร์รอไว้ก่อน เขาสั่งก้อนหิน ขอตัวเดี๋ยวจะลงมาคุย ครับ คุณนิก ก้อนหินน้อมรับ